ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนวเทพกรณำการสงครามและหลักปรัชญาอย่าง มหาภารตะ กองทัพของภีษมะย่างกายมาถึงหน้าเมืองคันธาระแล้วก็โบกสะบัดธงสีเหลืองอันเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพกษัตริย์เมืองคันธาระเห็นแบบนั้นเลยมีรับสั่งเปิดประตูต้อนรับภีษมะภีษมะเข้าเมืองมาคำนับมหาราชสุพลด้วยความนอบน้อมมหาราชสุพลนี่ก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยกษัตริย์ควรจะสัมผัสมือกันถึงจะถูกมันเป็นจริงอย่างที่มหาราชสุพลว่าเพียงแต่ว่าภีษมะไม่ได้เป็นกษัตริย์นะสิและเหตุผลที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจะมาสานสัมพันธ์กับเมืองคันธาระมหาราชสุพลเลยเชิญภีษมะมาที่ท้องพระโรงระหว่างที่ผู้นำสองเมืองกำลังคุยกันอยู่นั้นเจ้าหญิงคานธาลีธิดาของมหาราชสุพลก็แอบฟังอยู่ด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าภีษมะเนี่ยมาสู่ขอนางนี่แหละแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนก็รู้ว่าภีษมะสาบานว่าจะครองตนอยู่ในเพศพรหมจรรย์และตอนนี้โอรสแห่งหัสตินาปุระก็ถึงวัยแล้วด้วยพอได้ยินแบบนั้นเจ้าหญิงคานธาลีเลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับพี่สาวที่เป็นพญาติของพระนางก็ดีใจไปด้วยนี่แหละแต่เจ้าหญิงคานธาลีนี่ก็หวั่นใจว่าจะเป็นเจ้าชายองค์ไหนล่ะก็หวั่นใจไม่ต่างจากมหาราชสุพลและมหาราณีของพระนางหรอกมหาราชสุพลเลยถามภีษมะว่าใช่เจ้าชายปานทูหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วว่าหากไม่ใช่การศึกสงครามแล้วเจ้าชายผู้ชนะได้เจ้าหญิงฝ่ายที่พ่ายมาแล้วก็ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่บุตรคนรองจะได้แต่งงานก่อนพระเชษฐาของพระองค์และการมาขอเจ้าหญิงคานธาลีสมรสในครั้งนี้ก็เพื่อราชกุมารทิตราชราชกุมารทิตราชเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหนือใครเรี่ยวแรงของพระองค์มากกว่าช้างศึกเหนือคณานับแถมยังเอาชนะพวกมันนับสิบตัวได้ด้วยตัวคนเดียวส่วนเจ้าชายปานทุพระองค์มีไหวพริบเป็นเลิศไม่เป็นรองใครแต่ถ้าหากจะพูดถึงปัญญาอันเที่ยงธรรมและความซื่อสัตย์แล้วก็เรื่องนั้นเนี่ยต้องยกให้กับวิทูลและการที่เจ้าหญิงคันธาลีได้รับพรจากพระศิวะให้มีบุตรร้อยคนมันจะยิ่งเพิ่มความยิ่งใหญ่ให้กับพระนางในตอนที่เป็นมหาราณีในอนาคตและสร้างความแข็งแกร่งให้กรุงหัสตินาปุระแคว้นกุรุ ข่าวการมาสู่ขอเจ้าหญิงคันธาลีถูกส่งไปถึงพระเชษฐาของพระนางแล้วก็รู้สึกว่าพระเชษฐาของพระนางจะไม่พอใจเป็นอย่างมากพระเชษฐาของเจ้าหญิงคันธาลีเนี่ยชื่อว่าเจ้าชายสกุณี พอภีษมะกลับมาที่หัสตินาปุระและทุกคนรู้ว่าจะมีการอภิเษกสมรสขึ้นราชกุมารทิตราชก็เฝ้ารอวันที่จะได้ขึ้นครองบัลลังก์ส่วนทางฝั่งเจ้าชายสกุลนี้พระองค์ก็รีบกลับเข้าเมืองมาถามพระบิดาและพระมารดาของพระองค์ว่าเหตุใดจึงปล่อยให้น้องสาวไปแต่งงานกับคนตาบอดแล้วคนตาบอดแบบนั้นจะมอบความสุขให้กับน้องสาวได้อย่างไร พระบิดาของเจ้าชายสกุลนี้ก็เลยตอบพระองค์ไปว่าแต่ถ้าหากปฏิเสธภีษมะด้วยเหตุผลข้อนั้นแล้วก็มันก็ไม่ต่างอะไรจากการดูหมิ่นหัสตินาปุระและอาจจะก่อให้เกิดสงครามขึ้นก็ได้แต่เจ้าชายสกุณีก็ไม่ประสงค์ไม่ประสงค์ให้น้องสาวของตนแต่งงานกับชายที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด หิ่งห้อยที่พี่ชายจับมาให้หล่นแตกเจ้าหญิงคันธาลีเพิ่งรู้ว่าพระนางจะต้องอภิเษกสมรสกับเจ้าชายตาบอดพระนางรับไม่ได้กับสิ่งที่ได้ยินมาเลยวิ่งกลับเข้าห้องบรรทมของพระนางไป พระเชษฐาของพระนางรีบตามเข้ามาปลอบและสัญญาว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเพียงแต่หลังผ่านช่วงเวลาที่เศร้าเสียใจไปแล้วเจ้าหญิงคานธารีก็ตระหนักดีว่าไม่ว่าจะตอบรับก็ดีหรือปฏิเสธก็ดีแต่การอภิเษกสมรสครั้งนี้จะมีผลต่อเมืองคันธาระและสิ่งที่เจ้าหญิงคันธารีตัดสินใจก็ยิ่งทำให้พระเชษฐาของพระนางยากจะรับได้ ผ่านเวลามาไม่นานเท่าไหร่พิธีภิเษกสมรสของราชกุมารทิตราชกับเจ้าหญิงคันธารีก็ถูกจัดขึ้นภายใต้งานเฉลิมฉลองที่น่ายินดีเจ้าหญิงคันธารีก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเสียงร้องเฉลิมฉลองกลายเป็นความเงียบงันภีษมะกับเหล่าพระมารดารีบวิ่งลงมาที่ขบวนเจ้าสาวและถามว่าเหตุใดเจ้าหญิงคันธารีจึงผูกผ้าปิดตามหาราชสุพลบอกเหล่าราชนิกูลแห่งหัสตินาปุระไปว่าเจ้าหญิงคันธารีได้ให้คำสัตย์ไปว่านางจะปิดดวงตาตลอดช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ทุกคนพยายามทำดีที่สุดในการเกลี้ยกล่อมแต่เจ้าหญิงคันธารีปฏิเสธมหาราณีสัตยาวดีหาว่าสิ่งนี้คือการเหยียดหยามราชวงศ์กุรุและหากนางไม่สามารถเป็นดวงตาให้กับทิตราชได้นางก็ไร้ประโยชน์ทิตราชเองก็ไม่ชอบที่คันธารีทำเช่นนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากการล้อเลียนเขาเขาเองก็ขอปฏิเสธนางเช่นกันเพียงแต่เจ้าหญิงคันธารีได้ละทิ้งบ้านเมืองไปแล้วเพื่อจะใช้ชีวิตกับเจ้าชายทิตราชและหากเจ้าชายทิตราชปฏิเสธพระนางพระนางก็คงต้องเดินเข้ากองไฟศักดิ์สิทธิ์ เด็กน้อยหากเจ้าเดินทางมาถึงที่นี่เพื่อการเสกสมรสเหตุใดถึงทำเช่นนี้ในเมื่อรู้ว่าเจ้าชายต้องการมเหสีมาเป็นเสมือนดวงตาและมเหสีที่แท้จริงคือผู้ที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างสามี ได้โปรดรับการถวายพระพรพระอัยกาข้ามิได้คิดว่าเจ้าชายไม่เพียบพร้อมนั่นคือสาเหตุเรื่องความเพียบพร้อมไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับข้าเจ้าชายมิได้เป็นเช่นนั้นหากแต่ว่าต่างจากผู้อื่นเล็กน้อยและเพื่อที่จะได้เป็นคู่ครองที่แท้จริงข้าต้องยอมรับวิถีชีวิตที่แตกต่างชีวิตคู่จะสมบูรณ์เช่นไรหากสามีภรรยาไม่เข้าใจความรู้สึกของกันและกันหากข้ามองเห็นข้าก็จะรู้สึกในสิ่งที่ข้ารู้สึกแต่ข้าไม่อาจรู้สึกถึงความรู้สึกของเจ้าชายนั่นคือเหตุที่ข้าตัดสินใจละทิ้งการมองเห็นตลอดชีวิต ก่อนที่จะให้คำสัตย์สาบานเจ้าควรจะคิดให้มากกว่านี้นะเด็กน้อยความคิดนั้นเป็นเพียงการตัดสินใจแต่คำสัตย์คือความรู้สึกอันบริสุทธิ์ความคิดบิดเบือนเพราะคำลวงแต่ไม่ใช่กับคำสัตย์โปรดประทานอภัยให้กับความยโสของข้าด้วยหากแต่มีใครจะรู้ซึ้งถึงคำสัตย์มากไปกว่าท่านได้โปรดอวยพรให้ข้าได้ซึมซับความเจ็บปวดภายในใจสวามีของข้าโปรดอวยพรว่าเมื่อสวามีของข้าเจ็บปวดขอให้ข้าได้รู้สึกเช่นเดียวกับสวามีข้าขอวิงวอนให้ยอมรับข้าในฐานะสะใภ้และให้ข้าได้มีโอกาสมอบทายาทร้อยคนให้ราชวงศ์กุรุ สิ่งที่ราชกุมารีปรารถนาสะท้อนให้เห็นการอุทิศตนของนางและเจ้าชายทิตราชควรยอมรับนางด้วยใจจริงและควรมอบรักแท้ให้กับนางอย่างที่นางสมควรจะได้รับและนี่ก็จะเป็นการดีต่อราชวงศ์กุรุด้วย แล้วพิธีภิเษกสมรสก็ดำเนินต่อ หลังพิธีเสร็จสิ้นลงภีษมะไปที่แม่น้ำคงคาแล้วพระมารดาของพระองค์ก็ปรากฏตัวขึ้นพระนางถามว่าภีสมะมีเหตุอันใดถึงมาหาพระนางภีสมะตอบพระมารดาของพระองค์ไปว่าเขามาที่นี่เพื่ออาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ชำระบาปที่เขาได้ก่อเอาไว้แล้วก็เล่าเรื่องราวของเจ้าหญิงคันธารีให้พระมารดาฟังพอพระมารดาฟังจบก็บอกว่าไม่มีบาปใดต้องชำระล้างหรอกนั่นเป็นเพียงสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่ที่ภีสมะต้องทำส่วนทางฝั่งเจ้าชายทิตราชกับเจ้าหญิงคันธารีถึงแม้ทุกคนจะยอมรับเจ้าหญิงคันธารีในฐานะมเหสีของเขาแต่ตัวทิตราชเองนั้นไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับที่คันธารีทำเช่นนี้ ส่วนทางฝั่งภีสมะมหาราณีสัตยาวดีเรียกเขามาคุยด้วยแล้วก็บอกว่าบัลลังก์ที่ว่างเปล่าของหัสตินาปุระถึงเวลาแล้วที่จะมีกษัตริย์นั่งอยู่บนบัลลังก์แต่ภีสมะเห็นว่ายังไม่ถึงเวลาที่สมควรที่จะให้ทิตราชขึ้นเป็นกษัตริย์นางสัตยาวดีเลยถามว่างั้นจะให้ทิตราชทำอะไรเป็นแม่ทัพหรอหรือเป็นมหามนตรีเป็นโอรสองค์โตแท้ๆแต่ไม่ได้ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยนะงั้นก็ได้แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือวิทูลจะต้องเป็นมหามนตรีนางสัตยาวดีก็ยอมรับได้แหละเพราะว่าวิทูลมีความรู้เหนือใครจะต้องชี้แนะทิตราชหลังขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างแน่นอน เช้าของอีกวันภีสมะมหาวิทูลและบอกว่าต่อไปนี้เขาจะต้องเป็นมหามนตรีมีอำนาจใหญ่คับฟ้าแม้แต่มหาราชก็ต้องเชื่อฟังจงปลดปล่อยตัวเองซะลูกชายเจ้าไม่ใช่ลูกของนางกำนันแต่เป็นหนึ่งในโอรสของเจ้าชายวิจิตรวิริยะแห่งหัสตินาปุระจงไปทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความชอบธรรม แล้วก็ผ่านเวลามาพระมารดาอัมพิกามาตามบุตรชายทิตราชไปเข้ารับตำแหน่งกษัตริย์แห่งหัสตินาปุระวิทูลสาบานว่าจะยึดมั่นในความจริงและความถูกต้องปานทุสาบานว่าจะใช้ความอดทนปกป้องดินแดนแห่งหัสตินาปุระและเมื่อเจ้าชายสองพระองค์ผ่านพิธีสาบานตนเจ้าชายทิตราชก็ปรากฏตัวขึ้นพระองค์เดินตรงไปที่บัลลังก์อย่างภาคภูมิมหาราณีสัตยวดีให้พรก่อนที่ทิตราชจะขึ้นครองบัลลังก์และหลังจากผ่านมา ยี่สิบห้า ปีบัลลังก์แห่งหัสตินาปุระก็จะกลับมามีผู้ครอบครองเจ้าชายทิตราชค่อยๆย่างกายขึ้นไปบนบัลลังก์อาวุธของมหาราชกำลังจะถูกส่งมอบเพียงแต่ว่าวิทูลก็บอกให้พระเอกาภีสมะหยุดก่อน เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe ให้กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ